ມາ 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 ມາເດີ ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີ. ມາເດີ ກິນໝີ່ ກິນສະປາເກັດຕີນຳເດໂອເດີ. ກິນເບິ່ງມາ ກິນເບິ່ງຄຳໃຫຍ່ໆເດີ. ເບິ່ງຄຳໃຫຍ່ໆເດີ ເປັນຈັ່ງຢາກນຳໄດ໋.
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ลูกอยากจะขอ
โลกภายนอกมันโหดร้าย แล้วก็อันตรายมากนะลูก
แต่เสด็จพ่อ ลูกเอาตัวรอดได้ แต่ตอนนี้อะ
ไป นี่ ไปนี่
อึดอัดที่เสด็จพ่อไม่เคยไว้ใจลูกเลยอะ
ສະບາຍດີແມ່.
ສະບາຍດີ.
ແໝ.
ນີ້
ສະບາຍດີບໍ່ໄດ້ເດີ.
ນີ້ ໄອ້ນີ້ ແມ່ ໄອ້ນີ້
ມື້ນີ້ສອງອ້າຍນ້ອງມາກິນສະປາເກັດຕີກັບຕົ້ມໝີ່.
ກິນກັນ. ເລື່ອງວ່າ ເລື່ອງ ເລື່ອງ ເລື່ອງ.
ເອົາພີ່ ພີ່ນະ ພີ່ ພີ່. ເອົາໃຫ້ໂອ້ ໃຫ້ໂອ້ ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
มีเยอะขนาดเนี้ย ใช้ชาตินี้ก็คงไม่หมด
แล้วชาติหน้าล่ะครับ
ก็นั่นน่ะสิ
ทำบุญไหมครับ อะไรอะ
ວ່າ
ນີ້ຂອງໂປ້ ອັນນີ້ຂອງໂອ.
ຂອງໂອ.
ມັນຈະແບ່ງເຄິ່ງກັນຊັ້ນ.
ນີ້
ເອີ ຊັ້ນກັນແລ້ວ.
ນີ້ ແຍ່ແປນນະ ແຊບ ແຊບ.
ພໍກ່ອນເດີ.
ນີ້ເດີ.
ຈຶບ.
คำสอนของคุณธรรมเจ็ดประการ กตัญญูรู้คุณ เกื้อหนุนเมตตา กรุณาผู้น้อย คอยช่วยเพื่อนมนุษย์ ใจสุขมั่นคง ซื่อตรงความดี พลีชีพปราบมาร
พลีชีพปราบมาร หมายถึงยอมเสียสละแม้ชีวิตเพื่อปราบคนชั่วร้าย
พบกับคำสอนทั้งเจ็ดได้ ในดาบเจ็ดสี มหาลัยแห่งคุณธรรม ทาง YouTube ช่องสามเสียน Official ในระบบสมาชิก
เอาแม่ไปพุ่งกัน
วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน
ไปห้องกันบ้าน
เวลา1 ทุ่ม
แพ้ประดิษฐ์
บู
สิ่งลี้ลับมากมายและอันตรายที่อยู่รอบตัว อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ฉันอยากให้เธอไปเอาของบางอย่างให้ฉัน หีบใส่หัวใจหรือนายท่าน ไม่ใช่ ของที่ฉันอยากให้เธอไปเอาก็คือ
ดาบพาคุยหรือว่าจะเป็นสมุดบันทึกเล่มนี้ที่มีคนอยากได้
เขาอยากได้ไปทำอะไร
ผมจะไปถามเทียนให้รู้เรื่อง
ถ้าเขาคิดจะผ่านคมดาบเล่มนี้ไปได้ ก็เอาเลย
นั่นใช่ไหมแก้ว
นางเอ้ย เขา
ไอ้พูดว่า
ไม่ได้อยู่ลำพังนะพระเจ้าค่ะ
โอ เบอร์
นี่โรยขนมใส่ลงไป
เจ้าเห็นข้าหมูดงตาบอดได้ไง
กินกินกินมาดิ
คือว่า ตอนค่ำๆเนี่ย เขาตอบคำถามไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ เอาตามแผนแม่ที่พระโอรสวางไว้เถอะพระเจ้าค่ะ พระทัยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ พระองค์อ่ะอาจจะเคยพบกับนางแล้วก็ได้นะพระเจ้าค่ะ เปล่าไม่มีอะไรพูดลอยๆเฉยๆไม่ได้หมายถึงใครนะพูดลอยๆแก้วพี่มา แต่เราอยากพบนางตอนนี้
โอ้ย สนุกจังเลย โอ้ย สนุกจนแทบตายเลยไหมคะ เราอนุญาตให้ไปพักได้
โอ้
เราก็จะไปพักเหมือนกัน มันพักธรรมดาไหมคะ
กินกิน
โอ้ย
เรา เราอายุ อาชู
หวานดี
ไปเย็น
กินกับทุกอย่างเพราะมันกินนี่กับอย่างก็จะไปกระต่อ
ก็จะไม่หา แมนนะ แมน
เสื้อแมนเลย โอ้เสื้อแมงมุม ตัวนึงเสื้อแบทแมน
กูเฮแมน โอเอแหงุม ละ เอบีนี่ เป็นเดนนะ เป็นไงเป็นเบิด เบิด
เอากินบ่ได้ขอลงมาได้ โอ้โอ้ ข้าวหน่อยกินบ่ได้
แกะ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินหน่อย
ปูมีเดียว
บอกอิ่มยัง กินเบิดก็จะอิ่มนะ
น้ำบอก ดีนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า
กินก็เบิ่งมันก็แซ่บ
ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า ฮ่า
บ่ดี
ดีจัด
เวลาของข่าวเด็กเศรษฐีค่ะช่วงนี้เริ่มต้นที่ตำรวจสน.